คุณส่ง ครับ คุณเตรียมสินค้าที่เราจะไปเสนอให้ลูกค้าเสร็จหรือยัง
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับผมเตรียมตามที่คุณชาติสั่งทุกอย่างแล้วครับ
ดีมาก นี่เป็นของฝากที่เราจะเอาไปให้ลูกค้านะ
ครับ
เอาล่ะ นี่คงเป็นครั้งแรก ที่คุณส่งจะไปเสนอสินค้าให้กับลูกค้าใช่ไหม
ใช่ครับเอ่อถ้ามีอะไรคุณชาติช่วยชี้แนะผมได้นะครับ
ได้สิ การที่เราจะไปคุยหรือจะไปเสนอสินค้าให้กับลูกค้าเนี่ย เราก็ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆประนีประนอมกับลูกค้า และอย่าพูดแทรกในระหว่างที่คนอื่นเขาคุยกัน และที่สำคัญ เราต้องบอกราคาให้ถูกต้อง เพียงเท่านี้ ลูกค้าก็จะพอใจในตัวเรา แล้วก็อาจจะยอมซื้อสินค้าของเราก็ได้นะ
ครับ
งั้นเราไปกันเถอะ
ครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับคุณฝน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งก่อนสิคะ
ครับ
อืม ฉันขอดูสินค้าหน่อยค่ะ
ส่ง เอาสินค้าให้คุณฝนดูหน่อยสิ
ครับ นี่ครับคุณฝนสินค้าที่บริษัทเราผลิตเป็น power bank ใช้ได้กับมือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับและยังมีประกันสองปีอีกทั้งยังทนทานอายุการใช้งานมากกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ
ค่ะ อืม น่าสนใจมากเลยนะคะ ว่าแต่กำลังการผลิตของทางบริษัทของคุณมีมากพอที่จะผลิตให้บริษัทของฉันหรือเปล่าคะ
อ๋อแน่นอนครับมีครับ
เออ เดี๋ยวก่อนสิคุณส่ง เออคุณฝนครับ ในกรณีที่ลูกค้าต้องการสินค้าเยอะเนี่ย ทางเราขอดูกำลังผลิตก่อนนะครับ ถ้ากำลังผลิตของเรามีมากพอ เราถึงจะเซ็นสัญญานะครับ แน่นอนว่าบริษัทของเราอยากจะได้ออเดอร์ แต่เราก็จะคำนึงถึงความเสียหายของลูกค้าเป็นอันดับแรกนะครับ
ค่ะ แล้วเรื่องราคาล่ะคะ
ส่ง เอาไปเสนอราคาให้คุณฝนดูหน่อย
ครับอืมนี่ครับคุณฝน
ราคาก็ตามนี้เลยครับคุณฝน
น่าสนใจมากเลยนะคะ แล้วก็ฉันพอใจกับราคานี้มากเลยค่ะ
เออ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมขอตัวไปคุยโทรศัพท์สักครู่นะครับ
ตามสบายเลยค่ะ
คุณฝนว่าดีไหมครับ
ฉันขอคิดดูอีกทีนะคะ
มาแล้วครับ ขอโทษที่ให้คุณฝนรอนานนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ ลืมสนิทเลย ส่ง ไปเอาของฝากที่จะเอามาฝากคุณฝนให้หน่อยสิ
ครับ
คุณชาติคะ ฉันขอพูดในฐานะเพื่อนเลยนะคะ ฉันว่าคุณส่งเขาดูไม่ซื่อสัตย์เลยนะคะ
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับที่ตัวเขาเองแล้วล่ะครับ ผมก็คงสอนเขาได้เท่านี้แหละครับ
มาแล้วครับ ของฝากของคุณฝน
นี่ของฝากครับคุณฝน
ขอบคุณมากเลยนะคะ เอ่อ เรื่องสินค้า เอาเป็นว่าฉันขอพิจารณาดูอีกทีนะคะ แล้วฉันจะสั่งสินค้ากับคุณภายหลัง
ครับ งั้นพวกผมสองคนขอตัวกลับก่อนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ ไปกันเถอะส่ง
ครับ คุณชาติครับ เอ่อโปรเจกต์งานต่อไปผมขอไปเสนอกับคุณชาติด้วยนะครับ
ผมว่าคงไม่จำเป็นแล้วล่ะ
ทำไมล่ะครับ คุณฝนครับ ผมว่าบริษัทที่ผมทำงานผลิตสินค้าไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก แถมราคายังสูงอีก เอางี้ไหมครับ นี่คือนามบัตรของบริษัทที่ผมรู้จัก เป็นบริษัทที่ใหญ่โตมาก ผมรับรองว่าผลิตสินค้าให้คุณฝนได้ตามต้องการอย่างแน่นอน เอ่อที่สำคัญราคาถูกกว่าที่คุณชาติเสนออีก
อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ คุณฝนว่าดีไหมครับ
เออฉันขอลองคิดดูก่อนนะคะ
คุณทำแบบนี้ หมายความว่าไงคุณส่ง
เออคือ
ทำแบบเนี้ยเขาเรียกว่ากินบนเรือน ขี้บนหลังคา
ขอโทษนะครับคุณชาติ
ผมจะบอกอะไรให้คุณรู้ไว้นะคุณส่ง คนเราต้องมีความซื่อสัตย์ ถ้าไม่มีความซื่อสัตย์ คุณอยู่ที่ไหนก็ไม่รุ่ง เอาล่ะ ผมเห็นว่าคุณประสบการณ์ยังน้อย ผมจะให้โอกาสคุณแล้วกัน
เออขอบคุณนะครับคุณชาติ ต่อไปผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ผมก็ไม่รู้นะ ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ผมก็ได้แต่หวังว่า โอกาสที่ผมให้คุณไป มันคงจะไม่สูญเปล่า
ครับ ขอบคุณคุณชาตินะครับที่ให้โอกาสผม ขอบคุณนะครับ
เรากลับบริษัทกันเถอะ
ครับ